โอ้ยดู ดิอวบปันมากเลย นี่จ้ะ ว้าวดูดิ อ่อนมาก อืม อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้คลองน้ำพี่น้อง หม้องอื่นแห้งแล้งจ้ะ เมืองฉันฝนบ่ตกเลยพี่น้องจ้ะ หม้องนี้เขางามญ้อนหยังจ้ะ เขาอยู่ใกล้คลองน้ำจ้ะ ฝนบ่ตก โอ้ ขอเก็บ เลือกหน่อยนะ นี่ ใช่หมดเลยนะ ไม่ไผมาญาติเลยพี่น้องไม่ไผคนไทยแถวนี้เขาบ่ เก็บคือฉัน ฉันหาแต่เก็บของปงของป้า ไปไป กอก้อนหนึ่งก็บ่ต้องเก็บจนเกลี้ยงหรอกพี่น้อง ให้เขาขึ้น ว้าว เนี่ย โอ้โห นี่งามมาก ป้าแม่นหมดเลยจ้ะ สอนน้ำข่อยบ่ ผู้ใดอยากมาเก็บก็ บอกเด้อจ้า โห งาม ใบเขาใหญ่พี่น้องเก็บแป๊บเดียวก็เต็มละ เดี๋ยวเขาต้องไปต้องไปลิใบเขาออกอีก นี่ก็เหลือไว้ อุ้ย อืม จ้ะจ้ะ ตอนนี้ ฉันมาเก็บเวลา สิบเอ็ดโมงเด้อพี่น้องจ้า วันนี้บ่แม่นวันอาทิตย์ถ้าเป็นวันอาทิตย์คนสิย่างหลายจ้ะ อืออุ้ยดูเห็ดหูหนูแห้ง ต้นหนึ่ง ปล่อยเขาแห้ง เห็ดหูหนูแห้ง ว้าว เนี่ย สอนอ่อนคัก อ่อนแน่นะ ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่เขามาชมนะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาชมเขามาติดตาม เขามาให้กำลังใจฉันด้วยพี่น้องจ๋า ช่องเล็กๆก็ตัดต่อก็สิ เฮ็ดวิดีโอก็สิบ่เก่งปานใดดอกจ้ะ แต่ก็จะพยายาม โอ้สะอ่อน งามงาม เนี่ยผักป่า เต็มไปถึงนู่นเลย กองไว้กัน พี่น้อง ไปคั่นแป๊บเดียว มันก็สิยุบจักสิเอาไปให้พี่ คนหนึ่งเขาสั่งมา เพิ่นอยากได้แบบว่ากำลังเป็นดอกนะก็สิเก็บไปให้เพิ่นจ้ะ เฮายิ่งเด็ดนี่มันยิ่งแตกเด้อพี่น้อง ผักดังโกกโกกเลยจ้ะ เอาไปมันออก สวย วันนี้อาจจะไปดอง เพราะว่าวันนี้ฉันนึ่งข้าว มาเขาไว้พี่น้องจ้ะ ฉันสิเอาน้ำเขา มาดอง อันนี้นึ่งข้าวเหนียว ก็สิ คั่น เนาะพี่น้องจ้ะ คั่นไว้แซ่บคักเด้พี่น้องท่าน สวยและหญิงเลือกได้ วันหลังเขามาเก็บไม้ได้ ได้อยู่เด้อพี่น้องจ๋านี่ ได้หลายรอบอยู่เด้อจ้ะนี่ เพราะเขาเยอะ กำลังสิขึ้นก็มี มันจะเก็บไปพอกินพอไปคั้นส้มไว้ ฝนบ่ตก เขาก็บ่ใหญ่ไวปานใดดอก ขนาดฝนบ่ตก ทิ้งไว้ ฉันทิ้งระยะไว้อาทิตย์หนึ่งมั้งนะพี่น้องจ๋านี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยฉันมาใหม่ เขากำลังช่อดอก มาอีกรอบหนึ่งก็สิได้อีกรสชาติหนึ่ง พูดล่ะ พี่น้อง หลายบ่จ้ะงามมากเลย โอ้อันนี้อวบ แล้วอันนี้เขายัง บ่ช่อดอกปานใด แต่อวบดี ว่าน่ะเนี่ย จะใบใหญ่ๆงามๆ สิอดใจได้จังเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ แป๊บเดียวเต็มกระเป๋าฉันละ โอ้โห หันไปทางไหนก็ ปุ๊บอืม งาม พอแล้วจ้ามื้อนี้ ได้ผักหลายแล้วจ้ะ ได้ผักป่าหลายแล้ว เดี๋ยวไปพอ ผักไอ เขาเอิ้นผักหยังก็พี่น้อง ผัก ผักอิหยังก็นึกชื่อบ่ออกดอกเหลืองๆพี่น้อง ได้ผักหลายแล้วจ้ะพี่น้องกลับแล้วจ้ะ กะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้เป็นกำลังใจฉันด้วยจ้า คลิปนี้ก็อาส่ำนี้ละจ้า